ด้วยเนี่ย วินเนอร์วินเนอร์โอ้ยมีถึงวินเนอร์โอเคครับนี่ครับวินเนอร์ครับวินเนอร์ครับ
อ่าเดี๋ยว
นี่ไง โพลารอยด์ด้วย ฝากถือ
와우. 왜 후레쉬가 안 꺼져?
โอเคไหมครับ อะไรนะครับสะบัดไปก่อนอุ้ย เยอะเหลือเกิน ไหนลองดูเดี๋ยวขอดูก่อน นี่โยซอฟเดี๋ยวถ่ายให้อีกรูปหนึ่งแล้วกัน หนึ่งสอง ดึงออกไปเลย ครับดีใจด้วยนะครับเอาละครับ วินเนอร์มีอะไรมาให้อีกครับ มีอะไรมาให้อีกครับถ่ายรูปคู่ได้แล้วรูปทีมโอเคครับขอบคุณสำหรับ
오케 이 오케 이.
วินเนอร์ของเราด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ไปทางนี้เลยวินเนอร์ อ่ะกลับไปด้านหลังกันกลับไปกลับไป ไป ด้านหลังกันด้านหลังกันมา